สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ เอฟ ซี พี่ป้าน้าอา คุณ คุณยาย คุณตา คุณน้องคุณหลานคุณลูกทุกคนนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ เอฟ ซี ของป้าแมว หรือไม่ใช่ เอฟ ซี ป้าแมวก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่มาเข้ามาชมติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดดูวิดีโอช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีทุกท่านนะคะ ป้าแมวสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ เช้านี้ เช้านี้ป้าแมวก็จะขอเริ่มที่ น้ำพริกกากหมูนะคะ วันนั้นป้าแมวสั่งอ่าส่งน้ำพริกกากหมูไปบางทีก็ได้คืนตังไปให้ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพราะว่าน้ำพริกกากหมูทำไม่ทันเนาะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแมวพามาดูสักนิดนะเพราะเป็นของฝากอ่ะป้าแมวก็ช่วยกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมนี่หน้าตาของน้ำพริกกากหมูเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่เป็นกากหมูนะคะ นี่คือกระปุกหนึ่งกระปุกหนึ่งสามสิบห้าบาทสามกระปุกร้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะสามกระปุกร้อยนะ เดี๋ยวป้าแมวลองชิมให้ดูนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นะ อืมมันจะกรอบแบบนี้เลยท่านท่านผู้ชมค่ะ จะกรอบแล้วก็อร่อยนะคะ ของเขานะป้าแมวพาดูนะคะท่านผู้ชม เช้าวันนี้เขาก็เอามาฝากป้าแมวให้ป้าแมวช่วย บอก เอฟ ซี ป้าแมวช่วยซื้อหน่อยเขาก็ฝากขอบคุณทุกท่านมาที่ช่วยอุดหนุนมานะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็ไม่ได้เลอะเลือนอะไร แต่ว่าเขาฝากมาป้าแมวก็ช่วยท่านผู้ชม เอฟ ซี ของป้าแมวที่ช่วยซื้อบอนสีป้าแมวอย่าว่าป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็ทำหน้าที่ของป้าแมวคือช่วยทุกท่านนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็ทำเท่าที่ป้าแมวจะทำได้นะคะท่านผู้ชมช่วยทุกท่านนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะน้ำพริกกากหมูนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆน่ากินแบบนี้สะอาดแบบนี้ อันนี้คือป้าแมวเทมาเนี่ยคือหนึ่งกระปุกนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่หนึ่งกระปุกนะหนึ่งกระปุกนะคะท่านผู้ชมนี่หนึ่งกระปุกนะคะสามสิบห้าบาทสามกระปุกหนึ่งร้อยบาท ฝากใส่ไปกับบอนสีได้นะคะท่านผู้ชม ฝากใส่ไปกับบอนสีได้นะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะ แล้วเช้านี้ป้าแมวมาเริ่มที่บอนสีของป้าแมวสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ เริ่มที่เทพอักษราก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะเทพอักษราด่างๆสวยๆแบบนี้เริ่มโตแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ โตแล้วด่างสวยแบบนี้เลยนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะด่างๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นี่นะคะ เทพอักษราอยู่ที่กระถางละหกร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะหกร้อยบาทนะอ่ะพรหมพิมานสวยๆแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะพรหมพิมานสวยๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่หน้าสวยๆแบบนี้เลยไซส์โตๆแบบนี้เลย อยู่ที่กระถางละขอเจ็ดร้อยบาทกันแล้วกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะพรหมพิมานกระถางนี้เจ็ดร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นเพชรเจ็ดสีของป้าแมวนะคะ เพชรเจ็ดสีนะคะ หลอดใหม่ออกมาก็ด่างแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะหลอดใหม่ออกมาด่างแล้วนะคะท่านผู้ชม กระถางนี้เจ็ดร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางนี้เจ็ดร้อยบาทนะนพเก้านี่นะคะนพเก้า นพเก้าก็อยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ของป้าแมวนะแปดร้อยบาทท่านผู้ชมค่ะแปดร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมหลอดใหม่ออกมาด่างแล้วนะ ต่อมาเป็นบอนม่วงนะคะท่านผู้ชมค่ะบอนม่วงแบบนี้นะคะสวยๆนะคะ นี่บอนม่วงนะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูต้นแม่นิดนึงป้าแมวก็เลี้ยงตากแดดไว้นะคะท่านผู้ชมนี่บอนม่วงจะเป็นแบบนี้นะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะบอนม่วงนะอันไหนตากแดดท่านผู้ชมเห็นลูกไหมคะป้าแมวซูมให้ดูลูกนะนั่นคือลูกเขาที่เลี้ยงตากแดดไว้ป้าแมวเลี้ยงธรรมชาตินะอันนั้นคือเป็นไม้ผ่าหัวนะเขาเพิ่งเพิ่งแยกออกมานะ นี่นะคะท่านผู้ชมคือบอนม่วงนะคะ นี่ไม้ผ่าหัวนะคะ แต่เขาก็จะจะแดงสวยเหมือนกันแบบนั้นนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะบอนม่วงนะคะม่วงมงคลนะคะนี่คือม่วงมงคลนะคะท่านผู้ชมต่อมาเป็นอาจารย์คงค่ะนี่นะคะไซส์ตั้งแม่แบบนี้นะต้นแม่เขานะคะเขาจะสีป้ายๆแบบนี้เลยนี่นะคะอาจารย์คงสวยๆนะคะท่านผู้ชมหลอดใหม่ของป้าแมวนี่คือต้นแม่นะ นี่นะคะต้นลูกต้นลูกแบบนี้นะคะเขาเริ่มป้ายออกมาแล้วนะท่านผู้ชมนี่นะคะ หลอดใหม่ก็ป้ายมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะหลอดใหม่ป้ายออกมาแล้ว อันนี้อยู่ที่กระถางละ พันสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะพันสองร้อยบาทนะอาจารย์คงนะคะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์คงนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาด้านนี้เลยนี่เหลือสองกระถางแล้วนะคะ อันนี้ศิลาหน้าทองนะคะท่านผู้ชมค่ะศิลาหน้าทองนะคะหมดแล้วนะคะเหลือสองกระถางนะคะกระถางละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะกระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้ เป็นดาวเหนือนะคะท่านผู้ชมดาวเหนือนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มนต์สวรรค์นะคะนี่คือดาวเหนือนะคะดาวเหนือกระถางนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะดาวเหนือนะ ต่อมาเป็นพัทยาค่ะท่านผู้ชมค่ะพัทยาป้ายๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม พัทยาป้ายๆไซส์สวยๆไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะไซส์นี้กระถางนี้นะกระถางหกนิ้วนะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทท่านผู้ชมค่ะพัทยานะคะไซส์ใหญ่บอนป้ายนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมา เป็นธาตุบางแก้วนะคะท่านผู้ชมนี่ธาตุบางแก้วไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยกระถางละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะธาตุบางแก้วนะ นี่นะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นศิลานักปราชญ์นะคะท่านผู้ชมค่ะศิลานักปราชญ์ต้นไซส์ใหญ่เลยนะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ นะคะ มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ มีสองกระถางนะ นี่นะคะ กระถางละแปดร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางร้อยละแปดร้อยบาทนะกระถางละแปดร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์นะคะ ต่อมาเป็นสิบหมื่นค่ะท่านผู้ชมค่ะสิบหมื่นนะคะสิบหมื่นต้นนี้ ต้นนี้อยู่ที่แปดร้อยบาทนะสิบหมื่นเป็นบอนป้ายนะคะท่านผู้ชมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แปดร้อยบาทนะคะสิบหมื่นค่ะท่านผู้ชม ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะต่อมาเป็นยักษ์ปักหลั่นนะคะนี่นี่คือต้นแม่นะคะยักษ์ปักหลั่นนะคะนี่ออกสีมาแล้วนะ นี่ตัวสวย ต้นนี้กระถางละหนึ่งพันบาทนะคะต้นนี้นะคะหนึ่งพันบาทนะคะ อันนี้มาอยู่ที่ยังไม่กัดสีเท่าไหร่ให้ไปห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมให้ไปห้าร้อยบาทนะต้นนี้สูงใหญ่แล้วนะคะนี่จะกัดสีเหมือนแม่แล้วนะคะท่านผู้ชมยักษ์ปักหลั่นนะคะ แล้วต่อมาเป็นบอนกาบบอนกาบกระถางนี้นะคะมี ป้าแมวก็ไม่ทราบว่าอะไรอยู่ในนี้นะเอาไปลุ้นเอานะคะท่านผู้ชม กระถางนี้บอนกาบ ป้าแมวให้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยห้าสิบบาทนะ ต้นนี้เป็น เศรษฐีพันล้านที่ไม่ด่างแต่ว่า ใบเขาออกมาแปลกๆแบบนี้นะคะเขาแผงนะแผงนะคะท่านผู้ชมอันนี้คือบอนแผงนะป้าแมวบอกก่อนเศรษฐีพันล้านที่แผงนะและไม่ได้ด่างนะคะ ใบออกมาแบบนี้ กระถางนี้ป้าแมวให้ไปร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทนะเป็นเศรษฐีพันล้านที่แผงและไม่ด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะให้ไปร้อยห้าสิบบาทนะป้าแมวย้ำนะคะไม่ด่างและแผงออกมานะคะเป็นไม้ผ่าหัวนะ แล้วกระถางนี้เป็นไก่สุพรรณไข่สุพรรณ ฟอร์มแบบนี้เลยกอบึกๆแบบนี้เลยนี่นะคะไก่สุพรรณ กระถางนี้เอาไปร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมมี สามสี่ต้นได้นะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นไก่ตัวงามฟอร์มนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละห้าสิบบาทนะ นี่ค่ะท่านผู้ชมมาดูชายชนของป้าแมวนะ นี่ชายชนแบนๆแบบนี้นะชายชนแบบนี้นะคะชายชน ต่อมาเป็นชายชนกัดสีแบบนี้นะคะท่านผู้ชมกัดสีสวยๆแบบนี้นะคะจากที่ชายชนไม่ป้ายนะคะเขาป้ายมาเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมดูนะคะนี่ป้าแมวให้ดูนะจากที่เขาไม่ป้ายนะป้าแมวขอกระถางละสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะ แล้วต่อมาเป็นไก่ราชาวดีฟอร์มใหญ่ๆนี่ฟอร์มใหญ่ๆนะคะท่านผู้ชมนี่ป้าแมวให้ดูในกระถางนะเป็นกระถางหกนิ้วนะ ฟอร์มใหญ่นะคะท่านผู้ชม ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ขออยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทนะคะมีสองกระถางนะคะฟอร์มใหญ่นะฟอร์มใหญ่ไซส์ใหญ่เลยนะนี่ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะไซส์ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะ นะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทมีนะคะท่านผู้ชมแบบนี้นะไก่ราชาวดีเจ็ดสิบบาทยังอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดสิบบาทยังอยู่นะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอทันไหมนี่นะคะ แมวพามาดูนะ เดี๋ยวช้าๆนะคะท่านผู้ชมค่ะพาไป ดูบอนสีช้าๆนะคะเผื่อท่านผู้ชมแคปหน้าจอไม่ทันนะ นี่นะคะ ต่อมาเป็นสหเดชะแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมดูฟอร์มกอนะในชุดฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชม ฟอร์มกอนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ฟอร์มกอละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นชุดฟอร์มกอนะคะ นี่เป็น เอามาฝากป้าแมวขายนะเป็นถุงดำนะคะ ใส่ถุงดำอยู่นะคะนี่นี่นะคะ ท่านผู้ชมค่ะยังอยู่ในถุงดำอยู่เลยนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้กระถางนะ อยู่ในถุงดำนะ ฟอร์มกอละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นฟอร์มกอนะ เป็นสหเดชะฟอร์มกอนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้า ต่อมาเป็นไก่ทองนะคะท่านผู้ชมเป็นไก่ทองแผงแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้กระถางนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางนี้นะร้อยห้าสิบบาท ส่วนพวกนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทนะสวยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไก่ทองนะคะท่านผู้ชมต่อมาเป็นพระรามนะคะท่านผู้ชมพระรามแบบนี้นี่คือต้นแม่นะคะท่านผู้ชมค่ะต้นแม่นะคะใบจะเป็นแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะใต้ใบเขาจะมีหูทุกกระถางนะคะ เป็นตระกูลยักษ์นะท่านผู้ชมค่ะตระกูลยักษ์นะนี่นะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะร้อยห้าสิบบาทนะ พระรามนะคะท่านผู้ชมพระรามนะคะร้อยห้าสิบบาท ต่อมาเป็นนายทองเหม็นค่ะท่านผู้ชมค่ะนายทองเหม็นกัดสีแบบนี้แล้ว นี่นะคะกัดสีแบบนี้แล้วสวยๆนะคะกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะนายทองเหม็นนะคะท่านผู้ชมกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ชมพูทวีปป้ายมาหนึ่งใบแบบนี้นะคะป้ายมาแล้วหนึ่งใบ กระถางนี้คิดไปสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมสองร้อยห้าสิบบาทนะมีกระถางเดียวนะคะ ท่านผู้ชมต้องบอกด้วยนะชมพูทวีปบ้านป้าแมวนะกระถางเดียว สองร้อยห้าสิบบาทนะคะป้าแมวจะได้ไม่สับสนว่าไปเอาบ้านอื่นมาให้อีกนะคะท่านผู้ชม ต่อมา เป็นจังหวัดกระบี่สวยๆแบบนี้เลยเป็นบอนใบกลมนะคะท่านผู้ชมจังหวัดกระบี่นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ จังหวัดกระบี่นะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นหมอสีน้อยเขาก็ยกมาฝากบ้านป้าแมวเลยนะคะเอ้ยไม่ใช่พูดผิดเจ้าชายเกาะแก้วนะคะท่านผู้ชมเจ้าชายเกาะแก้วเป็นบอนใบกลมนะคะเป็นบอนใบกลมสวยๆแบบนี้นะคะนี่คือหนึ่งกระถางนะคะท่านผู้ชมมีหนึ่งกระถางนะ นี่นะคะความสูงของเขาท่านผู้ชมดูนะนี่ป้าแมวให้ดูนะ ความสูงของเขานะคะไม่ใช่เบบีแล้วก็สวยเป็นบอนใบกลมที่หายากค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นเจ้าชายเกาะแก้วกระถางละสามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละสามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นเรือนหลวงกัดสีแบบนี้เลยไซส์ใหญ่นะคะท่านผู้ชมค่ะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่นะคะท่านผู้ชมไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยเห็นไหมป้าแมวให้ดูนะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเรือนหลวงนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ กระถางละร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะร้อยเจ็ดสิบบาทนะหาไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมกัดสีแบบนี้นะคะไม่มีแล้วนะสวยๆแบบนี้ไม่มีแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆแบบนี้นะ หมดแล้วหมดเลยนะคะท่านผู้ชมกัดสีแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นขุนศรีโคจคงนี่คือต้นตั้งแม่นะคะท่านผู้ชม ไซส์ตั้งแม่นะคะเขาจะกัดสีแบบนี้นะนี่นะคะป้าแมวพาดูนะคะท่านผู้ชมขาแบบนี้นะ อันนี้ก็ยังเหลือต้นลูกเขาแบบนี้เขาก็เริ่มกัดสีเหมือนแม่แล้วนะนี่ท่านผู้ชมขา ร้อยห้าสิบบาทนะคะหมดแล้วนะคะมีอยู่สามกระถางนะคะ กัดสีเหมือนแม่สวยนะคะท่านผู้ชมขาสวยนะเนี่ย หรืออาจจะเป็นไก่ทองแผงมากันในป้าแมวก็ไม่รู้นะแต่ขายเป็นในนามขุนศรีโคจคงนะคะ อันนี้นะคะ นี่ ขุนศรีโคจคงนะคะท่านผู้ชม ร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมขาร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อมาป้าแมวพามาดูด้านนี้เลยหงสุวรรณสวยๆนี่ป้าแมวว่าจะเก็บไว้อะป้าแมวแบ่งปันให้นะคะอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยกับร้อยห้าสิบนะ ต่อมาเป็นง้าวกวนอูง้าวกวนอูไซส์แบบนี้นะคะท่านผู้ชมขาง้าวกวนอูไซส์แบบนี้นะคะ อยู่ไซส์นี้ไซส์แบบนี้สูงๆแบบนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท เจ็ดสิบบาทมีนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่มีนะ นี่เจ็ดสิบบาทเป็นแบบนี้นะเขาก็สูงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ baby นะคะเจ็ดสิบบาทเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมบอกป้าแมวนะคะมีเจ็ดสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่แบบนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นง้าวกวนอูนะคะท่านผู้ชมค่ะง้าวกวนอูนะคะสวยนะคะง้าวกวนอูเขาจะสวย นี่นะคะง้าวกวนอู ต่อมาก็เป็น ไอ้นี่ไม่สวยยังไม่ต้องเอาไปดีกว่าแต่ป้าแมวเก็บไว้ก่อน ทศกัณฐ์ของป้าแมวทศกัณฐ์นี่นะคะไซส์แบบนี้สวยๆแบบนี้อยู่ที่กระถางละห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมคะจะเริ่มกัดสีแล้วนะคะทศกัณฐ์นะคะหลอดใหม่มาต้นนี้ก็น่าจะกัดสีแล้วนะคะกระถางละห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นพญามนค่ะท่านผู้ชมค่ะพญามนนะคะกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพญามนนะคะ เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนอันนี้นายทองแสงใหญ่ นายทองแสงใหญ่ท่านผู้ชมค่ะนายทองแสงใหญ่กระถางละ สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละสองร้อยบาทนะ มีอยู่สามกระถางนะนายทองแสงใหญ่นะคะต่อมาเป็นชายชนที่ลุ้นป้ายสวยๆแบบนี้ท่านผู้ชมค่ะสวยๆแบบนี้นะ นี่นะคะดูกระถางเขาไม่ใช่เบบีนะท่านผู้ชม จากเขาไม่ป้ายเขาก็ป้ายที่ป้าแมวให้ดูนะคะเอาไปลุ้นเอานะคะเก้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะเก้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะกระถางละเก้าสิบบาทนะท่านผู้ชมค่ะนี่ป้าแมวอยากไปดูนะ กระถางละเก้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะกระถางละเก้าสิบบาท นี่นะคะเก้าสิบบาทนะ ส่วน แบบนี้มันมีสองต้น แบบนี้มีสองต้นท่านผู้ชมค่ะสองต้นป้าแมวขอร้อยยี่สิบบาทนะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ ร้อยยี่สิบบาทมีอยู่สองกระถางแค่นั้นนะคะมีสองต้นนะคะ นี่นะคะมีสองต้นนะคะมีแค่สองกระถางขอร้อยยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมชายชนลุ้นป้ายนะคะท่านผู้ชมต้องบอกป้าแมวด้วยนะคะว่าในกระถางมีสองต้นคือร้อยยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ๋าบางทีป้าแมวก็สับสนนะคะเพราะว่ามันมีต้นอีกไซส์หนึ่งคือร้อยยี่สิบบาทมีต้นเดียวมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะ นี่นะคะนี่คือเก้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่คือเก้าสิบบาทนะชายชนนะคะ นี่นะคะชายชนท่านผู้ชมค่ะ กระถางละเก้าสิบบาทนะคะแต่ว่ามีสองต้นนี่นะคะสองต้นหนึ่งกระถางสองกระถางอันนี้ คือร้อยยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาลูกไม้เหลือแค่นี้นะคะลูกไม้สวยๆแบบนี้นะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละห้าสิบบาทนะสวยๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะกระถางละห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะมีแค่นี้นะกระถางละห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นรัตนสินรัตนสินอันนี้ป้ายแบบนี้เลยป้ายแทบจะทุกใบอันนี้กระถางนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ห้าร้อยบาทนะกระถางละห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมรัตนสินนะคะ แล้วก็มีชมพูทวีปนี่ไปป้ายแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะไปป้ายแบบนี้นะคะ กระถางนี้ห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางนี้ห้าร้อยบาทนะชมพูทวีปนะคะท่านผู้ชมสวยๆนะคะห้าร้อยบาท แล้วต่อมา หลวงราชเสน่หาร้อยห้าสิบบาทนะคะหลวงราชเสน่หาร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นางฟ้าจำแรงสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนางฟ้าจำแรงสองร้อยบาทนะต่อมาเจ้าหญิงนะคะเจ้าหญิงป้ายป้ายแบบนี้นะคะเอ๊ะอันนี้เจ้าสาวว่าแม่ก็พูดผิดเจ้าสาวเป็นบอนที่ป้ายนะคะท่านผู้ชมนี่ป้ายแล้วนะคะ เจ้าสาวเป็นบอนป้ายแล้วนะคะ กระถางละสองร้อยบาทนะคะ บอกผิดราคาหรือเปล่าดูสิ เจ้าสาวอ๋อ สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละสามร้อยบาทนะเจ้าสาวเป็นบอนที่ป้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่ป้ายแล้วนะคะ กระถางละสามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ไก่แก้วไพฑูรย์อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะไก่แก้วไพฑูรย์อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมค่ะชายชนลุ้นป้ายของป้าแมวไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นี่คือลุ้นป้ายนะคะ แบบนี้นะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแบบนี้นะ ป้าแมวให้ดูนะคะมีอยู่ห้ากระถางนะคะไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะกระถางละร้อยยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะชายชนลุ้นป้ายนะไซส์ใหญ่แบบนี้นะป้าแมวให้ดูนะไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ ร้อยยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะร้อยยี่สิบบาทนะกุมภกันนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นกุมภกันนะคะกุมภกันไซส์แบบนี้นะคะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะกุมภกันนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ บ่อเงินเหลือกระถางเดียวนะคะหนึ่งร้อยบาทนะบ่อเงินนะคะท่านผู้ชมเหลือกระถางเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทนะ นี่นะคะป้าแมวพาบอนสีของรูปของบ้านป้าแมวนะ ต่อมาตอนนี้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้สวยๆเหมือนไก่แก้วตาเสือนะคะนี่นะคะเหมือนไก่แก้วตาเสือนะคะลูกไม้ไก่แก้วตาเสือนะคะท่านผู้ชมกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้ไก่แก้วตาเสือนะคะ นี่นะคะบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะป้าแมวลืมบอกกระถางนี้ไปหนึ่งกระถางกระถางนี้เดี๋ยวอ่านชื่อก่อนลืม กระถางนี้เป็นเงินแสนเป็นบอนที่ป้ายแล้วนะคะท่านผู้ชม กระถางนี้เป็นเงินแสนบอนที่ป้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ อยู่ที่พันสามร้อยบาทนะท่านผู้ชมค่ะพันสามร้อยบาทนะคะ เงินแสนนะคะ เป็นบอนป้ายแล้วนะคะ ท่านผู้ชมชอบบอนสีของป้าแมวต้นไหนกระถางไหน สอบถามป้าแมวได้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ บอนสีของป้าแมว สวยๆทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆนะคะ ป้าแมวเบอร์ป้าแมวนะคะศูนย์เก้าสามสองแปดหก หนึ่งหนึ่งแปดเก้านะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ศูนย์เก้าสามสองแปดหกหนึ่งหนึ่งแปดเก้านะคะท่านผู้ชม add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์หกสี่สามหนึ่งเก้าสามสี่หนึ่งสามนะคะท่านผู้ชมค่ะ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ เพิ่มเพื่อน add ไลน์เบอร์ของป้าแมวได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ บอนสีของป้าแมวนะคะท่านผู้ชม สวัสดีไปกับเช้านี้กับบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีจ้า